เสียงฟ้าครางครืนครืนมาแต่ไกล ทั้งที่ยามนี้เป็นช่วงฤดูหนาวแต่สภาพอากาศที่แสนจะอบอ้าวอุดอู้ นานครั้งลมเอื่อยจะพัดผ่านม่านหน้าต่างด้านข้างเยื้องไปเล็กน้อยพอให้ชื่นใจบ้าง พัดลมเพดานไม่ได้มีประโยชน์อันใดนอกจากเสียงวึ่งวึ่ง เอียดอาร์ตน่ารำคาญยาแก้ปวดยาแก้อักเสบที่พยาบาลจ่ายให้ตามใบสั่งแพทย์ ซึ่งนางฟ้าชุดขาวหน้าตาน่ารักเอ่ยบอกยิ้มยิ้ม หน้าแดงเรื่อว่ามันอาจทำให้ง่วงนะคะ ไม่ต้องกังวลไม่มีผลใดๆ เลย ผู้หมวดทนงเหลียวมองข้างเตียงทั้งสองฝั่ง ผู้ป่วยในห้องเดียวกันล้วนเป็นทหาร บ้างอาการหนักเหลือขาข้างเดียวบ้างอาการไม่เท่าไหร่เพียงแต่ไอโคลกโคลกเนื่องจากสภาพร่างกายปรับตามอากาศที่เปลี่ยนแปลงไม่เว้นวันไม่ทัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นายทหารเรือน10ที่นอนขนาบข้างซ้ายขวา เว้นห่างบ้างบางเตียง ต่างก็อยู่ในภวังค์หลับแทบทั้งสิ้น เฮ้อ นี่ละกูถึงเกลียดโรงพยาบาลน่าเบื่อชิบหาย ถ้าเบื่อเราก็ลองมาคุยกันหน่อยดีไหม ถือว่าค่าเวลา ผู้หมวดทนงสะดุ้งเฮือกเผลอรั้งตัวขึ้นนั่งแล้วก็มีอันต้องทิ้งตัวลงกับเตียงเสียงดังสนั่น เพราะบาดแผลกลางหน้าอกส่งผลในฉับพลันมันเจ็บจนแทบดิ้นตาย เสียงลากเก้าอี้ครืด แว่วจากปลายเท้ามาหยุดอยู่ข้างเตียง แสงสลัวรางของห้องพักซึ่งพยาบาลปิดไฟส่วนใหญ่เพื่อให้คนไข้พักผ่อน ฉาบทับใบหน้าของอาคันตุกะยามวิกาลให้เห็นไม่ชัดนัก รู้เพียงแค่เขาแต่งตัวในชุดปฏิบัติการของกลุ่มรากแก้วดาวแดงหกแฉกบนหน้าอกซ้าย แสดงถึงอำนาจชั้นนายพลหากเปรียบเทียบกับตำแหน่งของกองทัพ ริมฝีปากคล้ำน้อยๆภายใต้หนวดเครากรุงรังที่ถูกเล็มหยาบๆใส่แย้ยิ้มเชิงย้อ ชายผู้นั้นถอนใจหือก่อนนั่งลงบนเก้าอี้ช้าๆนั่นเองผู้หมวดทนงจึงได้เห็นหน้าอย่างชัดเจน แม้จะคลับคล้ายคลับคลาทว่าเขามั่นใจ ชายผู้นี้คือคนที่ใช้วิชากระสุนคดสังหารเพื่อนทหารสามนายของเขา และเป็นผู้ที่ส่งเขามานอนอยู่ตรงนี้อีกด้วย จ้องแบบนั้นทำไม มืดไปหรือ ฮือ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 เท่านั้นเอง ผ้าม่านหัวเตียงกระพือปลิวพึบพับดังถูกลมแรงพัดตามด้วยเสียงปึ้ง เมื่อเส้นเอ็นที่ขึงรั้งขาดออกจากหัวน็อต และแล้ว แสงสว่างจากดวงจันทร์ที่เคยถูกบดบังด้วยม่านบางๆ ก็สาดส่องเข้ามายังคนทั้งสองได้เต็มที่ ทีนี้ก็เห็นหน้ากันชัดแล้วนะ ชายผู้นั้นพูดต่อยิ้มน้อยๆอย่างอ่อนโยน ขัดกับแววตากล้าที่อาจฆ่าคนได้หากสติไม่มั่นคงพอ มะมึงมาที่นี่ทำไม มาที่นี่ได้ยังไง พยาบาล พยาบาลเรียกรอเรือปอปลาพอสำเภาที เรียกตำรวจมาที หือจุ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  ชายผู้นั้นครางเป็นเชิงปรามตามด้วยจุปากราวกับผู้ใหญ่กำลังตำหนิเด็กน้อยที่ส่งเสียงอื้ออึง อย่าเรียกให้เหนื่อยเปล่าเลย ไม่มีใครได้ยินหรอก มึงมาที่นี่ทำไม จะมาฆ่ากูหรือไง เอาเลยสิวะ ผู้หมวดทนงขบกรามแน่นตวาดว่า ระหว่างนั้นก็พยายามขืนตัวขึ้นเพื่อพลิกเอามีดโบวี่ที่ซุกเอาไว้ใต้หมอน แม้หมอและพยาบาลจะห้ามแต่มันคือสิ่งเดียวที่เขาไม่ยอมให้ห่างตัว แต่กระนั้นมันกลับยากเย็นแสนเข็ญอย่างเหลือจะกล่าว ไม่ใช่เพราะอาการบาดเจ็บจากแผลถูกยิง ทว่า ร่างกายมันหนักราวกับถูกกดทับด้วยหินก้อนขนาดมหึมาที่มองไม่เห็น ชายแปลกหน้าถลึงตาเลิกคิ้วอย่างแปลกใจ เอนกายพิงพนักเก้าอี้เอียงคอมองเล็กน้อย ก่อนจะเผยรอยยิ้มอีกครั้ง มิน่าเล่าถึงได้ล้มไอ้เข้มมันได้ แน่เหมือนกันนี่หมวดคิดไม่ผิดจริงๆที่มา ขาดคำแรงกดทับก็ทวีความหนักหน่วงขึ้นอีกเป็นเท่าตัว ทว่ายามนี้ผู้หมวดทนงยันกายด้วยสองแขนที่ตั้งฉากขนานกับพื้นเตียง กรามบนล่างขบกันจนฟันแทบแตก สะกดข่มความเจ็บและหนักจนหน้าดำหน้าแดง ที่สุดวูบหนึ่งนั้นตัวของทหารหนุ่มก็เบาหวิว ได้โอกาสชักมีดโบวี่ออกมาว่าสุดวงแขนฟันฉับเข้าที่ใบหน้าของชายคนนั้น ทว่า สัมผัสของมันราวกับคมมีดผ่านลมผ่านแล้ง ฟันไม่ถูกสิ่งใดเลยทั้งที่เจ้าตัวก็ยังนั่งอยู่ที่เดิม ระยะก็ไม่ได้ห่างเท่าไหร่พอดีกับใบมีดเลยด้วยซ้ำ ไอ้สันดาน ผู้หมวดทนงตะโกนลั่นสุดจะเดือดดาล พลิกข้อมือกลับคมมีดแล้ววาดกลับมาอีกครั้งในองศาเดิม ทว่าเพียงชายคนนั้นเหลือบตามอง มีดโบวี่ประจำกายก็กระเด็นหลุดจากมือ มันปลิวหวือเฉียวหน้าผู้หมวดทนง แล้วปักฉึกลงบนหมอนทะลุผ่านไม้กระดานด้านล่างจนมิดด้าม การโจมตีของนายทหารหนุ่มถูกป้องกันแล้วเปลี่ยนเป็นโต้กลับ โดยที่อีกฝ่ายไม่ได้กระดิกตัวเลยแม้แต่น้อย ใจร้อน ใจร้อนเกินไป แต่พลังใจเยี่ยม สมกับฉายาอัคคีละนะ ฉันมาที่นี่เพื่อจะมาคุยเท่านั้น คุยอะไร หมวด คนอย่างเราๆน่ะมีไม่มากนักหรอกนะ ไม่สิ ที่จริงคนที่มีคาถาอาคมน่ะ สมัยนี้มีให้เกลื่อนแต่มันเป็นแค่เปลือก เป็นแค่อาคมกระจอกงอกง่อยยิงไม่เข้าฟันไม่เข้าก็เหมาเอาว่ากูเก่ง ไอ้เข้มก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ฝีมือของมันก็นับว่าไม่ธรรมดา ชายปริศนาค้อมตัวมาข้างหน้าเล็กน้อยแต่มันไม่ใช่คนอย่างเรา มันไม่ได้เก่งอย่างเรา สมัยนี้ คนที่เก่งกล้าเหมือนฉันเหมือนหมวด แทบจะนับได้แค่มือข้างเดียวเท่านั้น แล้วยังไง ฉันเสียดายนะที่หมวดจะต้องมาตายอย่างไร้ค่า มากับฉันสิมาอยู่กับฉัน มาอยู่กับพวกเรา พลังอำนาจที่เรามีมากพอจะล้มใครก็ได้ที่ตั้งตัวเป็นศัตรู หรือจะยึดอำนาจยึดประเทศนี้เลยก็ยังได้ ตอนนี้ขาดอีกแค่คนเดียวฉันเลือกหมวด หมวดเหมาะที่จะเป็นพวกเรา มาอยู่กับฉันแล้วทุกอย่างจะเป็นไปอย่างที่ใจหมวดต้องการ พวกเรา ขาดอีกคนเดียว มึงหมายความว่ายังไง หมายถึงอะไร มาอยู่กับฉันสิหมวด แล้วหมวดจะได้ทุกอย่างที่หมวดต้องการ กูไม่ไปอยู่กับคนอย่างมึง กูไม่ต้องการข้องเกี่ยวกับพวกมึง พวกที่ล่อลวงประชาชนให้หลงผิด ต่อต้านภาครัฐจนต้องตายอย่างไร้ค่าไร้เกียรติ มึงมันพวกชั่ว ฉับพลันนั้น ชายปริศนามีสีหน้าเปลี่ยนไป ความเคืองครึ่งแค้นปรากฏเด่นชัดจนสัมผัสได้ เสียงรองเท้าย่ำตึกๆเป็นจังหวะช้าๆ แว่วมาจากทางด้านนอกและใกล้เข้ามา ที่สุดบุรุษสองนายปรากฏขึ้นที่หน้าห้อง จากที่เห็นการแต่งกายแทบไม่ต่างจากชายปริศนาที่นั่งสนทนากับผู้หมวดทนง เลยแม้แต่น้อย หนึ่งในนั้นคาบบุหรี่ปลายแดงวาบตามจังหวะการสูดควันสำเร็จไหมพ่อสิงห์ หนึ่งในสองผู้มาใหม่ถามเสียงเรียบ แววตาของทั้งคู่ช่างกล้าแกร่งคมกริบ ขัดกับใบหน้าเกลี้ยงเกลาอันแสดงถึงอายุอานามที่น่าจะอ่อนกว่าผู้หมวดทนงร่วม10 ปี ไม่ ชายปริศนาซึ่งถูกเอ่ยอ้างนามว่า พ่อสิงห์ ตอบ ถ้าอย่างนั้นให้ฉันฆ่าเลยไหม คุยกันไปก็เสียเวลา ชายอีกคนถาม เขาเป็นผู้ที่คาบบุหรี่และดูแก่กว่า จัดการอัดควันก่อนดีดก้นทิ้งลงพื้นพร้อมก้าวฉับๆเข้ามา กระชากปืนพก ซึ่งผู้หมวดทนงมองไม่ชัดว่าเป็นรุ่นใด จ่อเล็งมาที่กลางอกแล้วเหนี่ยวไกในเสี้ยววินาที แชะ กระสุนด้าน ฮือฮือมึงฆ่าเขาไม่ได้หรอกไอเลิศ อย่างน้อยก็ในตอนนี้ อาคมของมึงถึงจะแน่ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นผู้หมวดเขา เอาเถอะ ถึงตอนนี้จะยังแต่วันข้างหน้าก็ไม่แน่หมวดเองก็เหมือนกันนะ พ่อสิงห์ลุกขึ้นหันมาทางผู้หมวดทนง ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นด้วยกับฉัน แต่ต่อไปอาจเปลี่ยนใจก็ได้ รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรือว่าอะไรเป็นอะไร พูดแค่นั้นชายนามว่าพ่อสิงห์ก็เดินผ่านทั้งสองไปพร้อมๆ กับหมอกหนาที่อยู่ๆ ก็ทะลักไหลเกิดเป็นไอจนปกคลุมไปทั่วทั้งห้อง ผู้หมวดทนงพยายามลุกขึ้นหมายจะตามไปล่า หรือข้าไม่ก็ต่อสู้ให้สุดกำลัง ทว่า ทันทีที่ทะลึ่งตัวพรวดขึ้นทุกอย่างในห้องกลับเป็นปกติดี ผ้าม่านยังอยู่ดีและปลิวไสวตามแรงลมเย็น พร้อมละอองฝนที่พัดโปรยอยู่ด้านนอก ข้างเตียงไม่มีเก้าอี้ไม้พยาบาลคนเดิมปรี่เข้ามาในห้องเอี้ยวตัวปิดหน้าต่างตามหัวนอนของคนไข้ นี่เขาฝันไปอย่างนั้นหรือ เอ๊ะ ใครกันมาสูบบุหรี่ในห้องพักคนไข้แบบนี้ เสียมารยาทจริงเชียวคุณผู้หมวดหรือเปล่าคะ พยาบาลคนนั้นซึ่งกำลังจะก้าวออกไปแล้ว เกิดสะดุดตากับก้นบุหรี่ที่ยังไม่ดับดีตรงพื้น เธอถือมันเดินเข้ามาผู้หมวดทนงยื่นให้แล้วบ่นน้อยๆ อ่ะเออ ต่อไปอย่าให้รู้นะข้าถึงจะหล่อก็เถอะแต่ทำแบบนี้ คราวหน้าฉันจะด่าให้จ่อยเชียว ว่าแล้วก็ทำหน้าบึ้งกึ่งยิ้มเขินอาย ก่อนสะบัดหน้าเดินจากไปด้วยความว่องไวทำนองเดียวกับตอนเข้ามา ผู้หมวดทนงหาได้ใส่ใจกิริยาที่จะเรียกอย่างชัดเจนว่าทอดสะพานของพยาบาลสาวนางนั้น เขาตาเบิกโพลงจ้องก้นบุหรี่ในมือมันยังอุ่นๆ แน่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ไม่ใช่ความฝัน พ่อสิงอะไรนั่นกับพวกมาที่นี่จริงๆ ครั้นแล้วก็เหลียวมองไปยังข้างตัวคอแทบหัก หมอนที่นอนมีรอยฉีกขาดอันเกิดจากของมีคมทว่า มีดโบวี่ของเขายังอยู่ใต้หมอน แต่มันไม่ได้อยู่ในฝัก แน่นักใช่ไหมมึง เดี๋ยวเจอกัน ผู้หมวดทนงขบกรามแน่นจ้องเขม็งมองไปยังประตูห้องพักคนไข้ จังหวะนั้นเองใครคนหนึ่งก็โผล่หน้ามา อย่าลืมนะคะ ครั้งหน้าห้ามสูบบุหรี่ในห้องพักอีกเด็ดขาด พยาบาลสาวคนนั้นนั่นเอง เธอบอกแค่นั้นแล้วก็จากไป อ้าวเฮ้ย ไม่ใช่ผมนะครับคุณพยาบาล คุณพยาบาล เปล่าประโยชน์เธอไปเสียแล้ว ตลอดเวลาที่เหลือก็ว่าครึ่งคืน ผู้หมวดทนงหลับไม่ลงตาแข็งค้างสมองครุ่นคิดสารพัดเรื่องราว โดยไม่ต้องพึ่งคาเฟอีน ชายที่ถูกเรียกว่าพ่อสิงห์นั่นชัดเจนว่าเป็นชนชั้นผู้นำของพวกปลดแอก แน่ละอีกสองคนที่ว่าชื่อเลิศกับอีกคนที่ยังไม่รู้ ชื่อเสียงเรียงนามก็ด้วยเช่นกัน จากความกดดันที่แผ่ออกมาทำให้รู้ว่าทั้งสามฝีมือไม่ธรรมดาเลย การเข้ามาและจากไปที่เรียกว่าแทบจะไร้ร่องรอยก้นบุหรี่ นั้นหาใช่ถูกทิ้งไว้เพราะความประมาทเลินเล่อ แต่เป็นการเตือนให้เขารู้ว่าคนพวกนั้นสามารถเข้าถึงตัวเขาได้โดยง่าย ง่ายเสียยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือ ทำหน้าอะไรแบบนั้นวะ เฮ้ยไอ้ห้าว กูเรียกมึงมาพักใหญ่แล้วนะโว้ย ผู้หมวดทนงสะดุ้งเฮือกเมื่อถูกทักพร้อมตบไหล่ฉาดจนตัวเอียงวูบ ผู้กองทรงศักดิ์นั่นเอง วันนี้สีหน้าของเขาดูดีขึ้นและไม่ได้อยู่ ในชุดคนไข้ชัดเจนว่าได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว หัวหน้าชุดวางของเยี่ยมไข้ซึ่งก็หนีไม่พ้นส้มสุกลูกไม้ไว้ที่โต๊ะหัวเตียง ก่อนลากเก้าอี้มานั่งข้างๆนั่นยิ่งเป็นการตอกย้ำให้ผู้หมวดทนงคิดถึง เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา อ้าว เป็นอะไร หน้าตาบอกว่าเครียดเชียว หมอบอกต้องตัดหัวทิ้งหรือไง อีกฝ่ายเอ่ยถามเชิงแซวกึ่งปลอบใจ ทว่าผู้หมวดหนุ่มกลับไม่ขำด้วย เขาจ้องหน้าผู้กองทรงศักดิ์นิ่งยื่นก้นบุหรี่ให้ดู ทางด้านหัวหน้าชุดเลิกคิ้วด้วยความสงสัย เอียงหน้าพิจารณาแล้ว เลื่อนสายตามาจับใบหน้าเครียดเขม็งของลูกน้องคนสนิท ทำไม อยากสูบหรือ มึงเลิกมานานแล้วนี่ ไม่ใช่ของผม ผู้หมวดทนงตอบเสียงเครียดขบกรามแน่น เป็นของไอ้พวกนั้น ไอ้พวกผู้นำของกลุ่มรากแก้ว เมื่อคืนมันมาหาผมถึงที่นี่ สายตาของหัวหน้าชุดยืนยันชัดเจนว่าไม่เชื่อหูก่อนจะขำพรืดออกมาทำนองว่าผู้หมวดทนงคงถูกพิษไข้รุมเร้า จนถึงแก่อาการเพ้อเจ้อทว่าก็ต้องขำค้างเพราะอีกฝ่ายยังคงตีหน้าถึง สีหน้าเช่นนี้ผู้กองทรงศักดิ์รู้จักดี ผู้หมวดทนงจะแสดงมันออกมาก็ต่อเมื่อเหตุการณ์ตรงหน้าหรือที่เผชิญอยู่มันเข้าขั้นอุกฤษ นี่มึงพูดจริงหรือวะ ในสายตาพี่ ผมกลายเป็นคนโกหกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ผู้หมวดทนงตอบคำถามด้วยคำถามเล่นเอาหัวหน้าชุดกลืนน้ำลายฝืดคอยงโย่ตัวเลื่อนเก้าอี้เข้ามาจนหน้าอกชิดขอบเตียงกระซิบถามเสียงเครียด ยังไงวะ เล่ามาสิ ผู้หมวดทนงสูดหายใจเข้าจนสุดปลายลมแล้ว ค่อยๆผ่อนออกช้าๆเป็นการตั้งสติ ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้อีกฝ่ายฟังอย่างตั้งใจ แน่นอนเพื่อไม่ให้รายละเอียดอันสำคัญตกหล่นมันรวมไปถึงเรื่องที่ว่า ตนถูกชักชวนให้เข้ากลุ่มนั่นด้วย พ่อสิงหรือ เหมือนจะเคยได้ยินชื่อนะแต่กูไม่แน่ใจ ว่าแต่ ไอ้กลุ่มที่มันชวนมึงเข้าไปอยู่ด้วยน้ำมัน กลุ่มอะไรวะถึงได้จะเอาแต่คนที่เล่นอาคมอย่าง ไม่รู้สิพี่ นี่ผมก็คิดจนหัวจะระเบิดอยู่แล้ว ไม่รู้จะไปถามเอากับใครด้วย ต่างคนต่างนิ่งเงียบกันอยู่พักใหญ่ แต่แล้วบางอย่างก็ฉุดให้เหลียวสบตากัน ทั้งคู่โพล่งชื่อของใครคนหนึ่งออกมาแทบจะในวินาทีเดียวกัน ซ้ำยังเป็นชื่อคนคนเดียวกันเสียด้วย และชื่อของบุคคลนี้เองที่ทั้งผู้หมวดทนงและหัวหน้าชุด เชื่อเหลือเกินว่าต้องได้ข้อมูลที่ต้องการไม่มากก็น้อย ไอ้เสือเข้ม ตอนนี้มันอยู่ที่ไหนพี่ ผู้หมวดทนงถามด้วยความกระตือรือร้น เรือนจำกลางมันมีสถานะเป็นผู้ร้ายทางการเมือง แต่เขาควบคุมตัวโดยกันเอาไว้เป็นพยานเพื่อรีดข้อมูลด้วย ฮือ มันคงจะบอกหรอก มึงรู้อะไรไหมแค่เมื่อวานที่มันถูกส่งตัวไปเรื่องก็วุ่นวายใหญ่โตเชียว ยังไงพี่ ไอ้ที่ว่าวุ่นวาย เจ้าหน้าที่รับผิดชอบเฝ้ามันกับนักโทษห้องข้างๆสลบเหมือดกันไม่เหลือสักราย ทางผู้ใหญ่คิดว่ามันใช้ยาพิษ หรือยาสลบอะไรสักอย่างเลยแยกขังเดี่ยว ขนาดมีคนพยายามบอกว่ามันมีอาคมยังไม่มีใครเชื่อก็รู้ตาแก่ที่นั่งหัวโดบนบัลลังก์นั่นเชื่อเรื่องแบบนี้ที่ไหน อย่าว่าแต่พวกนั้นเลยคนทั่วไปใครเขาก็ไม่เชื่อถึงพี่เองก็เถอะ จำไม่ได้หรือไงตอนแรกที่เราคุยกันเรื่องนี้พี่ยังหาว่าผมบ้าเลย ก็จนกูเห็นมึงลุยเดี่ยวเข้าไปหักไอ้พวกโจรใต้แล้วกลับมาโดยไร้บาดแผลกับตานั่นล่ะ จะให้ทำยังไงได้วะ นี่มันเรื่องคาถาอาคมนะโว้ย ในยุคที่เขาไปเหยียบดวงจันทร์กันมาแล้วน่ะ ไม่มีใครเชื่อหรอก แล้วทั้งคู่ก็หัวเราะให้แก่กัน มันเป็นความสบายใจช่วงหนึ่งที่เกิดขึ้นแก่ผู้หมวดทนงนับตั้งแต่เมื่อวานจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ทว่า ภายในจิตใต้สำนึก คำพูดของชายที่ชื่อพ่อสิงห์ยังคงก้องสะท้อนกลับไปกลับมาไม่เสื่อมสลายหายไปไหน พี่ช่วยทำเรื่องให้ผมออกจากโรงพยาบาลให้หน่อยสิ เอาแบบเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ บอกว่าต้องการตัวไปช่วยราชการหรืออะไรก็ได้ ผมต้องคุยกับมัน ผู้กองทรงศักดิ์นิ่งเงียบแสดงอาการคิดหนัก คำขอของทหารรุ่นน้องนั้นใช่จะทำไม่ได้ แต่มันไม่ง่ายเอาเสียเลย แต่เมื่อคิดถึงสิ่งสำคัญที่ต้องทำจึงยอมตกลง แล้วก็อีกเรื่องนะพี่ระหว่างนี้ให้คนไปคุ้มกันไอ้ทอนเอาไว้ด้วย ลองมันเข้าถึงตัวผมได้กับไอ้ทอนก็ไม่ใช่เรื่องยาก ผมกลัวมันจะซวยเอา ฮือไม่จำเป็นละมั้ง ไอ้ทอนมันเกี่ยวอะไรด้วย ผู้หมวดทนงมองหน้าหัวหน้าชุดพูดเสียงเครียดจริงจัง ใครจะไปรู้ใจมันล่ะพี่สมมุตินะ สมมุติว่ามันอยากได้ผมไปเข้าพวกจริงๆอะไรจะรับประกันได้ว่ามันจะไม่เอาคนที่เกี่ยวข้องกับผมมาเป็นข้อต่อรอง ถึงพี่เองก็เหมือนกัน ครั้งนี้ที่ไม่ตายเพราะดวงดีกับมันยิงแม่นเกินเท่านั้นล่ะ จริงของมึง ตกลงตามนั้นผู้กองทรงศักดิ์เริ่มคล้อยตาม ก่อนพละออกไปกดโทรศัพท์สนทนากับบุคคลปริศนาหน้าเครียด อาการชี้มือชี้ไม่เรากำลังให้เหตุผลนั้นแสดงให้เห็นว่าเขากำลังชักแม่น้ำทั้ง5ทั้ง8มาเป็นข้ออ้าง ปลายทางก็ไม่ใช่เรื่องไหนการขอให้ตนออกจากโรงพยาบาลได้ในเร็ววันนั่นเอง พักใหญ่ๆ หัวหน้าชุดก็กลับเข้ามาพร้อมใบหน้ายิ้มแย้ม เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยมึงได้ออกเดี๋ยวนี้แหละ และถ้ามึงไหว กูจะพามึงไปหาไอ้เสือเข้มนั่นทันที ต้องแบบนี้สิพี่ ผู้หมวดทนงกระชากสายน้ำเกลือออกผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว ระหว่างนั้นพยาบาลสาวสวยซึ่งมาในชุดลำลองโผล่หน้าเข้ามาถลึงตาอย่างแปลกใจเธอก้าวฉับๆเข้ามากำข้อมือของผู้หมวดหนุ่มเอาไว้แน่น นี่จะทำอะไรคะ หนีออกจากโรงพยาบาลหรือไง เปล่าครับเปล่า ผู้กองทรงศักดิ์แก้ต่างให้พลวัน พอดีน้องชายผมมันได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว หน่วยเหนือ เขาต้องการตัวด่วนนะครับ สีหน้าของเธอบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าไม่เชื่อถือ มันจะเป็นไปได้ยังไงคะ อาการของเขายังไม่หายดีพอจะออกจากโรงพยาบาลเลย บอกว่าออกได้ก็ออกได้สิครับคุณพยาบาล คุณจะวุ่นวายอะไรนักหนาเนี่ย ผู้หมวดธนงเริ่มหมดความอดทน กระทั่งพยาบาลอีกคน ซึ่งดูมีตำแหน่งสูงกว่าเดินเข้ามาทั้งคู่จึงสนทนากัน นั่นเอง พยาบาลสาวจึงหันมามองผู้หมวดธนงด้วยสายตายากจะจับความรู้สึก เธอวางตะกร้าผลไม้เยี่ยมไข้ไว้บนเตียงก่อน จะพูดห้วนห้วนราวคนน้อยใจ ยังไงก็เอาไปทานด้วยนะคะ ซื้อมาแล้ว และทำนองเดียวกับเมื่อคืน เธอสะบัดหน้าเดินจากไปยังไม่ทันพ้นประตูก็หันกลับมาอีก ฉันชื่อลดาไม่ใช่ชื่อคุณพยาบาล ช่วยจำไว้ด้วยนะคะคุณผู้หมวดขี้เตะ สองนายทหารมองหน้ากันด้วยอาการงุนงง ผู้กองทรงศักดิ์จัดการเซ็นเอกสารเกี่ยวกับการออกโรงพยาบาลให้ทหารรุ่นน้อง พร้อมกำชับว่าเรื่องยาค่อยส่งไปให้ตามที่ อยู่ในหน่วยผู้หมวดธนงก้าวออกจากห้องด้วยความเร่งรีบ จังหวะนั้นหัวหน้าชุดรั้งแขนไว้จนหน้าหงาย อะไรอีกพี่ เอาไปด้วย ผู้กองทรงศักดิ์ว่ายื่นตะกร้าผลไม้ให้ เขาอุตส่าห์ซื้อมาให้ก็รับไว้เสียหน่อย แล้วของพี่ล่ะ เอาไว้ให้เอ็นพวกนี้กินเล่นก็แล้วกัน ได้ยินแล้วนะ ใครอยากกินก็มาหยิบเอา ประโยคหลังผู้กองทรงศักดิ์หันไปพูดกับทหารที่นอนรักษาตัวอยู่ในห้องเดียวกันทุกคนตอบรับฉับไว ระหว่างโถงทางเดินหัวหน้าชุดยังอดเอ่ยปากแซวทหารรุ่นน้องไม่ได้ กูว่าหนา กัดมึงไม่ปล่อยเชียวล่ะ ใครพี่ ไอ้พ่อสิงห์นั่นนะหรือ ฮือ ไม่ใช่ แม่พยาบาลลดานั่นต่างหากเล่าฮ่าฮ่า เฮ้อ ผู้หมวดธนงสายหน้าถอนใจก้าวฉับฉับ ตรงออกจากตึกไปที่รถจี๊ปทหารทันที ก่อนจะหันมาเร่งให้ทหารรุ่นพี่กระฉับกระเฉดหน่อยกิริยา และคำพูดร้าย ซึ่งความเคารพยำเกรงอย่างสิ้นเชิง มึงคือรายต่อไปที่กูจะสั่งขังต่อจากไอ้ทอน ไอ้ห้าว ผู้กองทรงศักดิ์สบถน้อยๆ ก่อนจะบึ่งรถออกจากโรงพยาบาลด้วยความรวดเร็ว บริเวณหลังตึกไม่ไกลนัก ใครคนหนึ่งจ้องมองท้ายรถจี๊ปทหารที่แล่นออกไปด้วยสายตาแข็งกร้าวเย็นชาก่อนจะค่อยๆ ฉากตัวหลบหายไปที่ตรงนั้นเป็นซอกเล็กๆ ขนาดไม่เกินครึ่งเมตรคูณครึ่งเมตร และไม่มีทางออกอื่น ไม่น่าเชื่อว่าบุคคลปริศนาที่ว่าจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย